เอาทีนี้ประเทศไทยนะใครไม่กลัวตายก็ลองออกไป อยู่ท่ามกลางลมพายุนี้สิแล้วก็ลองไปนั่งสมาธิอยู่ดิ ลองไปนั่งสวดมนต์อยู่ดิลองไปทำดูสิบอกไม่กลัวตาย บอกว่า ฉันนับถือนั่นฉันนับถือนี่ก็ลองเอามาดูสิเข้าใจไหมก็ลองมาบ่นเอามา บอกฉันนับถือนี่วิ่งออกไปกลางพายุนี้สิลองดูสิ เนี่ยก็คือบอกคนทุกคนอ่ะมันกลัวตายเลยแต่คำพูดอยากจะพูดอยากจะนี่ออกมาเฉยทีนี้คุณมาดูอีกกรรมหนึ่งคือกรรมของประเทศคุณจะแก้ยังไงใช่ไหมมันไม่ยากหรอกเพียงแต่คุณรู้หรือยังแค่นั้นรู้ว่าที่เขามาเป็นนักการเมืองมาเป็นสสนะเขามีหน้าที่อะไรก็มีหนึ่ง มาเพื่อจะแก้แค้นเอาคืนแล้วก็สมบัติทรัพย์สมบัติที่เคยสูญเสียไปเขาก็จะมาเอาคืนอีกคนพวกหนึ่งและอีกพวกหนึ่งก็เพื่ออะไรมาปกป้องดูแลรักษาบ้านเมืองเข้าใจไหมมันจะมีสองกลุ่มอยู่แค่นี้แหละทีนี้คุณจะแก้ปัญหายังไงให้มันจบคือไม่ต้องมามีไอ้ เรื่องนั้นเรื่องนี้สีนั้นสีนี้ก็คือเรียกร้องให้มีรัฐบาลแห่งชาติเข้าใจไหมทำยังไงล่ะคุณไปปรึกษาอาจารย์ปริญญาตันสกุลหรือว่าไปอัญเชิญท่านมาเป็นหัวหน้ารัฐบาลแห่งชาติก็ได้ แค่นี้ก็จบปัญหากรรมต่างๆของประเทศเขาจะจบคุณไม่ต้องไปเรียกร้องไล่เขาออกจากการเป็นรัฐบาลจากการเป็นนั่นเป็นนี่หรอกเพราะหน้าที่ของเขาไงหน้าที่ของเขาที่จะต้องมาแก้แค้นมาเอาคืนประเทศมาเอาคืนแล้วก็จะมีกลุ่มคนที่มาเพื่อปกป้องประเทศมีอยู่แค่นั้นเลยไม่ว่าเขาจะเคย อย่างที่ไปบอกอะไปดูไอ้คลิปไหนคลิปแรกหรือว่าคลิปที่ผมปักหมุดไว้หน้าโปรไฟล์ผมนะไม่ดูก็แล้วแต่คุณ <laughs> แล้วแต่เข้าใจไหมคุณก็ไม่รู้อย่างเงี้ยคุณก็ไปโวยโวเวอยู่อย่างนั้นนะเข้าใจไหม นั่นก็ให้เข้าใจว่าสิ่งที่ทุกกระทำหรือว่าแต่ละประเทศอ่ะมันล้วนเป็นการกระทำของเจ้ากรรมนายเวรหรือ กรรมของประเทศก็จะไม่อย่างสหรัฐอย่างเงี้ย คือ พอมีทรัมป์ขึ้นมาได้เป็นยังไงทุกทั้งประเทศลุกฮือกันขึ้นมามันเป็นการ เป็นกรรมที่เคยกระทำต่อกันไว้เข้าใจคำนี้ไหมนั่นไงแล้วประเทศอื่นจะไปร่วมประท้วงกับเขาได้ไหมล่ะอยู่ในประเทศของเขาเขาก็แก้ อยู่ในประเทศของเขาแล้วแถมไล่คนที่ไม่มีกินการกินอะไรออกนอกประเทศหมดแล้วอย่างเงี้ยคุณเข้าใจไหมมันก็แค่ เป็นเฉพาะภายในประเทศเขาจะจัดการแค่ภายในประเทศของเขา เหมือนกับประเทศเราอย่างเงี้ยสสหรือนักการเมืองหรือ ผู้มีหน้าที่อะไรต่างๆเขามีหน้าที่ของเขาอยู่แล้วไงเขามาเพื่อจะแก้แค้นเอาคืนมาเรียกร้องสมบัติตั้งแต่ชาติไหนชาติไหนอย่างเงี้ยหรือว่าฉันมีหน้าที่ปกป้องประเทศฉันก็มาปกป้องประเทศอยู่นั่นนะ ก็อยู่เงี้ยสลับหมุนเวียนกัน หลายๆรัฐบาลหลายๆก็เป็นอย่างนี้ตลอดแล้วคุณจะแก้ไขยังไงแก้ไขได้อย่างเงี้ยก็คือต้องจบก็คืออย่าให้มีสสหรือนักการเมืองโดยการแต่งตั้งหรือเรียกร้องให้มีการแต่งตั้งรัฐบาลแห่งชาติ แล้วก็ไปปรึกษา หรืออัญเชิญอาจารย์ปริญญาตันสกุลเนี่ยท่านมาเป็นหัวหน้ารัฐบาลแห่งชาติหรือปรึกษากับท่านว่าจะเอายังไงเข้าใจไหมแล้วต่างๆพวกสิ่งของต่างๆหรือว่าพวก ที่มันเกิดขึ้นทั่วประเทศเนี่ย ก็จะเคลียร์ได้ง่ายคุณเข้าใจไหมก็จะเคลียร์ได้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรเรื่องศีลธรรมเรื่องอะไรท่านปรึกษาท่านท่านก็ทำได้หมดเรื่องการภัยพิบัติจะเกิดไงเกิดอะไรท่านก็แก้ไขให้ได้หมดก็เรียกเป็นหน้าที่ของท่านแต่พวกท่านไม่รู้เข้าใจไหมพวกคุณเนี่ยยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็มีแต่มัวแต่ว่าไปประท้วงว่าหยุดออกจากการเป็นรัฐบาลนี่นั่นอยู่นั่นประท้วงกันอยู่นั้นมีที่ประท้วงคืออะไรคือกลุ่มคนเดิมทำไมที่ประท้วงเพราะอะไรเพราะหน้าที่ของเขาไงกรรมของเขาที่เคยกระทำต่อกันไว้กรรมของเขาที่จะต้องไปปกป้องแต่ว่าพวกคุณเนี่ยที่รู้เรื่องเนี่ยคุณต้องไปบอกเขาหรือช่วยเขาหรือแชร์ไปให้เขาดูก็ได้ว่าการที่จะแก้ไขเรื่องเหล่านี้น่ะ เรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งประเทศอย่างเงี้ยคุณแค่ไปปรึกษาท่านอาจารย์ปริญญาสกุลหรือไปอัญเชิญท่านมาเป็นหัวหน้ารัฐบาลแห่งชาติแค่นั้นก็จบแล้วเรื่องอะไรท่านก็จัดการได้หมดนั่นเองดังนั้นคุณจะ มาซีเรียสอะไรต้องไปประท้วงมาซีเรียสอะไรที่จะปวดหัวกับพวก ไอ้ศีลธรรมที่มันตกต่ำพวกศาสนานี่ศาสนานั่นคุณไม่จำเป็นต้องปวดหัวเลยทั้งนั้นผมถึงบอกว่า ง่ายๆเลยแก้ปัญหากรรมเพราะว่ามันเป็นกรรมบางคนก็ไม่เชื่อบางคนก็อะไรแก้กรรมนายเวรอะไรไม่เชื่อนั่นแหละมันก็ยังมีอยู่มากมายฉะนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าคนมันไม่เขาเรียกไม่ expert คือไม่เปิดสมองไม่เปิดอ่ะคือ ตกต่ำต่ำเตี้ยเลี่ยดินเพราะว่าสนามแม่เหล็กมันกดต่ำลงเข้าใจไหมถึงมีที่อาจารย์นั้นบอกพระบิดาจะต้องมีการยกสนามแม่เหล็กขึ้น อันนี้เขาจะต้องมาคุณสวดมนต์นั่งสมาธิฉันไม่ยกให้คุณมีไหมฉันไม่ต้องยกมีไหมไม่มี คือบอก ก็ไม่เกี่ยงกับศาสนาไหนหรอก ไม่เกี่ยงกับประเทศไหนด้วยเข้าใจไหม คือทุกประเทศทั่วโลกจะต้องกระทำดังนี้จะต้องยกสนามแม่เหล็กโลกขึ้นแล้วคุณมองเห็นไหมล่ะอ้าวสนามแม่เหล็กไหนวะกูไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เชื่ออย่างเงี้ยเข้าใจไหมคือในสิ่งที่คุณมองไม่เห็นคุณก็ไม่เชื่อมันเป็นสิ่งที่เหนือโลกเขาเรียกโลกุตตรธรรมที่องค์พระพุทธเจ้าเคยบอกเคยสอนไว้แต่คุณไม่เข้าใจเพราะช่วงนั้นคุณไม่รู้เรื่องไอ้พวก พลังงานพวกอะไรยังไงเข้าใจไหมไอ้แค่วิญญาณแค่นี้คุณก็ตาเหลือกตาแหกแตกตื่นแล้วแค่ผีแค่พูดเรื่องผีเรื่องอะไรเงี้ยเข้าใจไหมนั่นแหละคุณไม่รู้แต่พอมายุคนี้เป็นไงรู้หมดรู้ประจุบวกประจุลบมีผีมีวิญญาณมีสวรรค์กี่ชั้นรู้ได้ไงก็มีคนมาออกมาเยอะแยะเข้าใจไหมคนนั้นคนนี้ก็ออกมาบอกว่าฉันไปนรกมาฉันไปสวรรค์มาฉันไปนี่มาเข้าใจไหมฉันกลับชาติมาเกิดฉันเป็นอย่างนั้นนี่ไงคุณก็รู้ตรงนี้ไงคุณไม่จำเป็นต้องไปเองเนี่ยเขาเรียกว่ารู้โดยที่คุณศึกษาและอ่านดังที่ผมแนะนำก็คือข่าวต่างๆนี่คือที่ผมพูดที่เหลือคือข่าวข้อที่3นะการเตรียมตัวรับกับภัยพิบัติ56วันอันมืดมิดคือข่าว ข้อที่3ข้อแรกคืออะไรให้คุณไปเอาหาหนังสือของท่านอาจารย์มาไว้มาอ่านมาศึกษา เพราะมันจะได้ใช้ช่วง 56 วันอันมืดมิดนั้น คุณจะต้องอ่านแค่นี้แหละ คุณไม่ต้องมาสนใจเรื่องอื่น คุณอ่านคุณก็จะรู้เอง แล้วก็ถ้าคุณอ่านปกติคุณก็จะได้พลังงานบวกขึ้นมา แล้วก็จะช่วยคุณในกับพวกเจ้ากรรมนายเวรต่างๆ ที่เขามาคอยที่จะเกิดทำให้เกิดนั่นเกิดนี่ และก็การร้องขอ คุณก็จะไม่ร้องขอที่มีคลิปร้องขอว่า คุณที่ขอให้ที่นี่ไม่เกิดอันนี้อันนี้เพราะว่าคุณรู้แล้วว่าคุณมาเกิดเป็นมนุษย์นี่มีหน้าที่มันต้องทำอะไร คุณต้องไปดูคลิปที่ร้องขอเข้าใจไหมผมไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณจะทำไม่ทำแต่ผมบอกว่ามาบอกอย่างเงี้ย ผมรู้มาอย่างเงี้ยผมก็มาบอกพอมาบอกแล้วเพราะมันก็หมดหน้าที่ของผมที่ต้องบอกคุณเข้าใจไหมงั้นสิ่งข้อที่สามก็คือรับฟังการรับข่าวสารไม่ใช่มาจ้องว่าเมื่อไหร่จะบอกว่าจะเกิดเข้าใจไหมไม่ใช่มาจ้องว่าเมื่อไหร่นั้นมันหมอดู คุณเข้าใจไหมอันนั้นพวกหมอดูเขาจะบอกว่าเดือนนี้มันจะมีเดือนนี้ตรงนี้มันจะมีเข้าใจไหมอันเรียกหมอดูแต่นี่ท่านอาจารย์ท่านไม่ใช่หมอดู ท่านเป็นผู้มาส่งข่าวหรือบอกข่าวสารแค่นั้นข่าวสารคือสิ่งที่มันจะเป็นจริง สิ่งที่มันเป็นจริง ท่านถึงจะบอก ท่านจะไม่ <laughs> มาบอกว่าจะเกิดวันที่วันนี้วันนี้วันนี้เพื่ออะไร อันนั้นมันเป็นหมอดูไง มันอาจารย์ท่านไม่ใช่เป็นหมอดูไงถ้าท่านพูดอย่างนั้นก็ตอนแรกท่านก็บอกงั้นแหละก็เลยโดนด่ากันว่าเป็นหมอดูไงก็เลยคิดว่าเป็นหมอดูไงเข้าใจไหมดังนั้นคุณต้องพิจารณาดีๆการแก้ปัญหาต่างๆ มันมีทางแก้อยู่แล้วแหละก็ไปปรึกษาท่านอาจารย์ก็จบแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ถึงบอกว่าคุณจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนมาจากไหนทั่วโลกนะ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเข้าใจไหมทั่วโลกคุณ